นี้นะครับผมก็วันนี้มารีวิวนะครับตัว Honda ซี บี สามร้อย เอฟ นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้ก็เป็น ซี บี สามร้อย ที่เปิดตัวมาตัวแรกเป็นคาสามร้อยตัวนี้นะครับก็ <coughs> สีนี้เป็นสีเขียว หรือว่าจะคนบางคนก็จะเอาไปสีเหลืองนะครับตามเล่มนะสีเขียวดำนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับสามร้อยซีซี อ่าตัวนี้น่าจะหนึ่งสูบนะครับหนึ่งสูบนะครับเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับสามร้อยตัวปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับ กระจกเดิมชิวเชลเดิมท่อเดิมทุกอย่างนะครับที่สำคัญเราเปลี่ยนยางมาให้แล้วนะครับก็เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วนะครับก็ลูกค้าก็ใช้งานได้เลย อย่างคันนี้นะครับราคาเงินสดไม่แพงนะครับแต่ถ้าเป็นเงินผ่อนมันจะผ่อนสูงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องราคาด้านท้ายนะครับเอาเป็นว่าคันนี้ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้รถหายใดๆนะครับไม่เคยมีประวัติลงเล่มที่เสียหายมาใดๆนะสิบแปดใสๆนะครับโอเคครับก็เริ่มที่หน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับ หลอดไส้ธรรมดานะไฟหน้าจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับตรงนี้เหมือนแบบว่าใส่หลอดซีนอนแล้วมันร้อนจัดนะครับมันก็เลยทำให้โคมมันยุบไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า ดูแทบไม่ออกนะครับถ้าไม่สังเกตแล้วก็ตัวนี้มี เอ บี เอส ด้านหน้าเป็นปั๊มนิชชินนะครับสอง pot จานขนาดใหญ่นะครับเอารถอยู่แน่นอนเพราะว่า ซี ซี ก็ประมาณสามร้อยเนาะแล้วก็ ล้อแม็กกับยางที่ให้มาก็เป็นเมสเซเลอร์นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนไปใหม่นะครับตัวนี้เป็นอ่า อ่ายางที่เราคัดสภาพไว้นะครับก็เขาเรียกว่ายางมือสองนะครับก็เปลี่ยนไปให้เส้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ พันกว่าบาทนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะแต่ถามว่าดีกว่าตอนแรกไหมก็ตอนแรกมันหมดมาเลยเราก็จัดการเปลี่ยนให้แล้วหน้าหลังเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้นะครับต่อมาที่เลขไมล์เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะครับ ปรับได้นะครับ trip A รีได้นะครับกดค้าง trip B รีได้นะครับนี่ไม่เคยรีทริปมาเลยนะฮะ เทลโทนะครับแต่เวลาตั้งได้นะไม่ตรงเดี๋ยวผมตั้งให้นะครับแล้วก็ ตำแหน่งเกียร์ว่างไฟ เอ บี เอส โชว์ก็คือมันจะโชว์ตอนรถรถจอดอยู่เฉยๆเนี่ยแต่ถ้ารถไหลไปแล้วมันต้องดับนะครับก็ไฟฉุกเฉิน เดี๋ยวนะตัวนี้อ่าไม่มีนะครับก็เดี๋ยวโชว์ไฟเลี้ยวให้นะครับไฟเลี้ยวเดิมทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ต่อมาในส่วนของตัวถังตัวนี้เป็นถังถังน้ำมันของมันเลยนะครับไม่มีฝาครอบใดๆก็คือเป็นถังอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็ ถังสวยแข้งซ้ายขวาสวยรถไม่เคยล้มเลยลูกลูกค้าคนเก่าน่าจะใช้ถนอมมากรักษากระปุกน้ำมันเบรกยังใสๆอยู่เลยนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะด้านแล้วถ้าไม่รักษาจอดตากแดดนานๆมันก็ด้านกรอบได้เป็นธรรมดานะครับตอนนี้ยังสวยอยู่นะฮะ แล้วก็ท่อเดิมนะครับก็มีร่องรอยจากการใช้งานนิดหน่อยธรรมชาตินะครับปั๊มเบรกหลัง Nissin หนึ่ง pot นะครับขนาดใหญ่ผ้าเบรกหลังผมจัดการเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ หนาๆตับๆนะครับใช้ได้ยาวๆนะครับ เอ บี เอส เหมือนกันด้วยโอเคนะครับยางหลัง Metzeler ดอกเหลือเพียบนะครับ ดอกเยอะเซนเซอร์เหลือเยอะเลยยางไม่บวมนะครับรูปดูได้เลยนะฮะแล้วก็โซ่สเตอร์เหลือเยอะบานๆนะฮะ นี่ครับฟันยังปุ้นๆอยู่เลยนะครับก็ สามารถใช้ได้ยาวๆ โซ่สเตอร์เวลาดูก็ถ้ามันแหลมก็คือมันจะหมดนะครับ แค่นั้นเองนะครับแข้งด้านซ้ายสวยนะครับเกียร์มีทั้งหมดห้า speed นะครับตบแล้วก็งัดหมดเลยนะครับผม โอเคสำหรับ ซี บี สามร้อย เอฟ คันนี้ก็ประวัติก็เพียงประมาณเท่านี้นะครับเจ้าของเป็นคนอุทัยนะครับ ก็รถคันนี้เป็นป้ายอุทัยนะครับ เดี๋ยวจัดการ เรื่องการโอนภาษีพรบให้ให้ลูกค้าเสร็จสรรพนะครับในส่วนของเงินดาวน์นะครับคันนี้ดาวน์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเท่านั้นเองแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ สองพัน ห้าร้อย สี่สิบเก้า บาท นะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทสี่ปีอ่าสามปีนะครับส่วนผ่อนสี่ปีจะอยู่ที่ สองพันหนึ่ง เศษๆนะครับ ก็แนะนำให้ผ่อนสามปีดีกว่าเพราะว่ามันไม่ต่างกันเยอะแล้วก็หมดไวกว่าปีหนึ่งด้วยนะฮะเพราะว่าถ้ายืดไปอีกโดนดอกเบี้ยอีกนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับได้หมดจะ สองพันหนึ่ง หรือว่า สองพันห้าร้อย ก็ได้นะครับโอเคสำหรับคันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับลูกค้าสนใจก็เข้ามาแวะชมมาขี่มาลองดูกันได้นะครับก็ขี่ขอแค่มีแบบขี่รถมอเตอร์ไซค์ให้ถูกต้องใส่หมวกกันน็อกก็สามารถ test ได้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับของร้าน Gsuperbike ขอฝาก กดติดตามถูกใจแล้วก็แชร์โพสต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พนักงานรีวิวนะครับก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ